เคยเห็นไหมคะ อันนี้แมงอะไรเนาะนี่นี่นี่ นี่แมงอะไรนี่ คือจักจั่น นี่ นี่เห็นไหม เราเข้าใกล้มันก็ไม่หนี เออ แปลกเนาะ นี่ เคยเห็นไหมคะ แมงอะไรเนาะ นี่ สวยงาม สวย
ช้างสีชมพู
ถ่ายแล้ว นี่ นี่ วัดป่าบ้านค้อเด้อ พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ สวยงาม ไปบ่ ไป คันบ่ไหวก็ขับรถกลับ ได้มาไหว้เพิ่นก็เอาละ
หากุญแจรถกัน ไปใส่รถกัน ไปหากินกาแฟอยู่หม่องใดบุ หมวกก็ทิ้งไว้ใส่แล้วให้